เห็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม แล้วต้องบอกว่านี่คืองานหินของทีมชาติไทย หินอย่างไรฟุตบอลหนึ่งร้อยแปด เจาะประเด็นพาไปพบกับเรื่องราวของทีมชาติไทยในฟุตบอลเอเชียนเกมกันครับ ลำพังคู่ต่อสู้ก็ถือว่าหนักแล้วนะครับ แต่โปรแกรมในการลงสนามของทีมชาติไทย หรือช้างศึกอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหนักกว่าคู่ต่อสู้ที่เราได้เจอนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าวันที่ สิบเก้า กันยายน ไทยจะพบกับคูเวต จากนั้นอีก สอง วันนะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ไทยพบเกาหลีใต้ ยี่สิบสาม กันยายน ไทยพบบาห์เรนนะครับ เท่ากับว่าช้างศึกจะเล่น สาม นัดในเวลา ห้า วันนะครับ โปรแกรมการแข่งขันแบบนี้ถือว่าโหดร้ายมาก นอกจากการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าโปรแกรมการแข่งขันโหด รวมทั้งสนามก็ไม่ดีนักสำหรับซีเกมนะครับ ยุคปัจจุบันแทบจะไม่มีรายการไหนแล้วที่เตะกันชุกขนาดนี้ในรูปแบบของ สอง วันเตะครั้งหนึ่ง หรือ สาม นัดในรอบ ห้า วัน สิ่งที่ทีมชาติไทยจะต้องเจอหลังจากโปรแกรมแบบนี้ออกมานั่นก็คือ หนึ่ง นะครับ ถ้าใช้นักเตะชุดเดิมทั้ง สาม นัด ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง และเปลี่ยนตัวค่อนข้างน้อย ผู้เล่นจะกรอบเป็นข้าวเกรียบทันที สอง คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งทั้ง สาม ทีม ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ คูเวต หรือบาห์เรน จะไม่เปิดโอกาสให้เรามีโอกาสได้ rotation หรือว่าเปลี่ยนผู้เล่นตัวสำรองลงไปเล่น เพราะทั้ง สาม ทีมต่างก็แข็งแกร่ง และแน่นอนนะครับว่าทั้ง สาม ทีมมีโอกาสในการเข้ารอบไม่ต่างจากทีมไทย เพราะฉะนั้นโอกาสจะ rotation ผู้เล่นหมุนเวียนผู้เล่น มันจึงเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมาถึงข้อที่สามนะครับ ขนาดหรือ squad ของทีมต้องใหญ่พอสมควร ต้องมีผู้เล่นคุณภาพเดียวกับ สิบเอ็ด คนแรก อย่างน้อย สิบสี่ หรือ สิบห้า คนนะครับ เพื่อจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงไปเล่น ให้มีผู้เล่นที่ต้องยืนระยะเป็น สิบเอ็ด คนแรกและเล่น เก้าสิบ นาที ในสนามจาก สาม เกมให้น้อยที่สุดครับ เพื่อรักษาสภาพและความสมบูรณ์ให้สูงที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาถึงข้อสี่นะครับ พอเห็นโปรแกรมออกมาแบบนี้แล้วนะครับ สโมสรที่เป็นเจ้าของนักเตะ ซึ่งมีโปรแกรมในฟุตบอลไทยลีกอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมด้วย ย่อมจะเกิดความเป็นห่วงผู้เล่นของตัวเองนะครับ ว่าเล่นในลีกแล้วต้องไปกำศึกให้กับทีมชาติไทยในช่วงเวลา ห้า วัน สาม นัดแบบนี้นะครับ โอกาสที่ผู้เล่นจะได้รับบาดเจ็บมันก็เกิดขึ้นมาก เพราะฉะนั้นนั่นจึงเป็นทางเลือกของสโมสรนะครับ ว่าจะปล่อยผู้เล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างที่อิสระศรีทะโลกุนซือชุดนี้ต้องการหรือไม่ เนื่องจากว่าฟุตบอลเอเชียนเกมไม่อยู่ในโปรแกรมของฟีฟ่าหรือฟีฟ่าใช้กฎมาบังคับให้ปล่อยนักเตะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ ไปหารือและขอตัวผู้เล่นจากสโมสรมาเพื่อเป็นความพร้อมของการเตรียมทีมในเอเชียนเกมคราวนี้นะครับทั้งสี่เหตุผลที่จะมาฝากคราวนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลเอเชียนเกมคราวนี้ซึ่งทีมไทยเราเคยทำผลงานได้สวยๆเข้ารอบรองชนะเลิศมาแล้วหลายครั้งครั้งนี้หนักจริงๆนะครับและเป็นการบ้านสำคัญที่อิสระศรีทะโลกุนซือชุด ยู ยี่สิบสาม ซึ่งเคยเผชิญปัญหามาจากการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ได้เพียงเหรียญเงินและมีปัญหาเรื่องของการชกต่อยกันวุ่นวายจนถูกลงโทษนะครับคราวนี้จะทำทีมได้ดีขนาดไหนจะเตรียมความพร้อมทีมได้อย่างไรบ้างการบ้านสำคัญของอิสระศรีทะโลกับฟุตบอลเอเชียนเกมหนักหนาสาหัสจริงๆครับ